ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
มีคำถามอะไรไหมคะ
มีคำถามอะไรไหมคะ มีคำถามอะไรไหมคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะ
เรื่องนี้ยากเกินไปไหมคะ
เรื่องนี้ยากเกินไปไหมคะ เรื่องนี้ยากเกินไปไหมคะ
เคยสงสัยไหมว่า
เคยสงสัยไหมว่า เคยสงสัยไหมว่า
อะไรคือความจริง
อะไรคือความจริง อะไรคือความจริง
นี่คือความลับที่เหลือเชื่อ
นี่คือความลับที่เหลือเชื่อ นี่คือความลับที่เหลือเชื่อ
ที่จริงแล้วเรายังทำได้ดีกว่านี้
ที่จริงแล้วเรายังทำได้ดีกว่านี้ ที่จริงแล้วเรายังทำได้ดีกว่านี้
ผลการทดลองเผยความจริงที่โหดร้าย
ผลการทดลองเผยความจริงที่โหดร้าย ผลการทดลองเผยความจริงที่โหดร้าย
มันเป็นความท้าทายที่ยากที่สุด
มันเป็นความท้าทายที่ยากที่สุด มันเป็นความท้าทายที่ยากที่สุด เสียงดีบุคลิกดีจริงไหมสำหรับ CLaire นะคะถ้าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคุณมีเสียงพูดที่ดี CLaire ให้คะแนนบุคลิกไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะการมีเสียงที่เราใช้พูดจาสื่อสารที่ดีนะคะช่วยเพิ่มมูลค่าโดยรวมของบุคลิกไม่ว่าหน้าตาผิวพรรณรูปร่างเราจะเป็นยังไงก็ตามแต่ถ้าเราใช้เสียงพูดสื่อสารได้อย่างดีกับคนรอบข้างใช้เสียงทำงานใช้เสียงทำกิจกรรมรวมถึงใช้เสียงประกอบอาชีพนั่นหมายความว่าเสียงพูดของเราก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้โดยอัตโนมัติบ่อยครั้งเสียงพูดของเรานะคะสื่อถึงบุคลิกได้ชัดเจนกว่าแววตากริยาท่าทางเรายืนอยู่ไกลกันมากเลยเสียงของเราค่ะที่ดังออกไปไปเข้าหูเขาอะค่ะหรือเรายืนพูดที่หน้าห้องประชุมนะคะไปสัมมนานะคะผ่านเครื่องขยายเสียงเสียงของเราส่งถึงทุกคนสัมผัสได้ด้วยหูค่ะนอกจากใช้สื่อสารสร้างความเข้าใจตามภาษาที่เราใช้แล้วนะเสียงพูดของเราก็ยังสามารถเข้าถึงทุกคนได้ก็ยังเป็นบุคลิกที่ส่งถึงทุกคนที่ได้ยินเสียงของเราได้เสมอค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แกให้มูลค่ากับเสียงพูดว่าเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรคะการแสดงออกนะคะภาษากายใช่ไหมแววตาและกิริยาท่าทางของเราภาษากายบางครั้งเราแทบจะไม่ต้องควบคุมเลยเป็นบุคลิกติดตัวแต่เทียบกับการใช้เสียงค่ะสื่อบุคลิกได้อย่างดีเกิดจากการควบคุมที่ดีเท่านั้นทุกคนค่ะมีสิทธิ์หลุดพูดเสียงธรรมชาติมากอารมณ์ไม่ดีแล้วไม่ปั้นไม่แต่งเสียงไม่ใช้เสียงดัดจริตเสียงที่ไม่ต้องควบคุมแล้วไม่ต้องการใช้เสียงสร้างการสื่อสารที่ดีแล้วไม่ต้องใช้เสียงสร้างมนุษยสัมพันธ์ไม่ต้องใช้น้ำเสียงที่พูดเอาใจเจ้านายไม่ได้ใช้เสียงขายของหรือน้ำเสียงที่พูดกับลูกค้าน้ำเสียงที่พูดกับคนรักหวานหวานนะคะคือเสียงที่ไม่ต้องควบคุมเลย เนี่ยพูดอย่างแค่ไหนก็พูดเสียงต่ำๆอยู่ตอนนี้คือแทบจะไม่ต้องควบคุมเลยนะคะและไม่ใช่เสียงที่ใครใช้ทำงานด้วยนะนาทีนี้คือจะสรุปว่าน้ำเสียงที่สร้างบุคลิกจำเป็นต้องควบคุมค่ะต่างกับบุคลิกที่เราสื่อผ่านภาษากายการเคลื่อนไหวมือไม้พวกนี้นะบางครั้งเราไม่ได้ควบคุมเลยเนี่ยพูดแค่ก็ใช้มือไม้ไปตามธรรมชาติของแคร์เนี่ยมากบ้างน้อยบ้างไม่ได้คุมเลยค่ะไม่คุมไม่อยู่เลยค่ะตอนนี้นะคะไม่คุมเพราะเราต้องการใช้ภาษากายสื่อสารน้ำเสียงต่ำๆอย่างนี้ไม่คุมไม่สร้างไม่ดีไซน์และไม่ดัดจริตนี่คือความแตกต่างที่มองเห็นได้ชัดว่าถ้าเราต้องการเสียงที่มีคุณภาพเหมือนกับตัวอย่างต้นคลิปแคร์แสดงเป็นสามคนที่ใช้น้ำเสียงต่างกันต่างอะไรบ้างถ้าเป็นศาสตร์ของ voice acting นะคะก็จะแยกให้เห็นชัดๆสามอย่างนะคือน้ำหนักของเสียงนะคะลีลาในการพูดและชีวิตชีวาในน้ำเสียงหรือการใช้เสียงอย่างมีชีวิตชีวานะคะโดยใช้ศาสตร์ของ voice acting ย้ำนะคะ voice acting ไม่ใช่การฝึกเสียงเพื่อไปพากย์การ์ตูนไปพากย์หนังเท่านั้นไม่ได้ฝึกเสียงเพื่อฉันจะใช้เสียงเป็นพระเอกไม่ได้ฝึกเสียงเพื่อฉันจะเป็นนางเอกไม่ได้ฝึกเสียงเพื่อฉันจะเป็นนางร้ายไม่ได้ฝึกเสียงเพื่อจะไปพากย์บทคนแก่เท่านั้นฝึกเสียงเพื่อไปแสดงศักยภาพกับทุกๆโอกาสที่เราจะได้ใช้เสียงไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่เฉพาะกิจเป็นพิธีกรการใช้เสียงประชุมสัมมนาใช้ศาสตร์ของ voice acting ในการใช้เสียงคุยโทรศัพท์ก็ยังได้เลยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆท่านที่มาฝึก voice acting จุดหมายสูงสุดที่เราต้องไปด้วยกันคือปรับแต่งเสียงของคุณไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์การใช้เสียงแบบไหนมาก็ตามวิธีการฝึกของแคร์คือปรับแต่งไม่ใช่ปรับแก้นะคะเราไม่สามารถปรับแก้เสียงของใครได้แต่เราปรับแต่งค่ะปรับแต่งอะไรบ้างพูดไปแล้วนะคะสามอย่างและย้อนกลับไปดูตัวอย่างต้นคลิปด้วยนะคะการใช้เสียงพูดที่แตกต่างกันสามแบบมันต่างยังไงและปรับแต่งได้ยังไงดูเปรียบเทียบจะได้คำตอบค่ะ